สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับเรามาย้อนยุคครับกับรถ ไถเดินตามหรือเดินตามรถไถประมาณนี้ครับ ตรงนี้รถไถใหญ่ลงไม่ได้ครับเราก็เลยใช้ อีแต๊กแต๊ก สองผานครับ กับข้อใหญ่ๆ เฮ้ยเอาเร็วๆก่อนนี้ได้ไหม เอาวิ่งตามได้ไหม สงสัยจะเหนื่อยแล้วครับ เราให้วิ่งตามนะ <laughs> เอ้า กลับลำละ สองคันครับ โอ้ มันจะเหนื่อยน่าดูเลยนะ แน่นไหมไถหน่อยไหม เหนื่อยครับ เพราะว่าเดินตามรถไถครับ ใช้สองผานครับ ใกล้จะจบแล้วครับนานี้ ก็ไถอยู่ที่ไร่ละ300 บาทครับต่อไร่ นี่อันนี้ท่อ โคตรดัง หมดแล้วบ่ หมดแล้วบ่สุดท้ายแล้วบ่ เนี่ยดูคันโยกของเขาก็ แต่งเหมือนกันนะ ใช้เลนเลยครับ ใกล้จะจบแล้ว PT 95หรือว่า 9.5 แรงครับ เฮ้ย9แรงนี่หว่า 9.5 แรงครับ โอ้ฟุด 9.5 แรงด้วยพี่น้องด้วย อันนี้ก็ 9.5 เหมือนกัน สุดท้ายแล้วครับ ถอดรองเท้าเลยครับ เรียกว่าย้อนยุค เพราะว่าปีนี้ฝนตกแรงมากครับฝนตกเยอะ แล้วก็รถไถใหญ่ ไถไม่ได้ครับเป็นโอกาสของรถ ไถนาเดินตามหรือเดินตามรถไถนี่แหละ เป็นโอกาสเขาเลยครับโอกาสทอง เพราะว่าลงโซนนี้ลงไม่ได้เลยนะโซนตะวันตกครับรถไถใหญ่หมดสิทธิ์ ได้แต่รถ ไถเดินตาม หรือเดินตามรถไถ นะครับเสร็จแล้ว เตรียมจะหว่านเลยนะ หว่านเสร็จก็คาดต่อเลยครับ อันนี้ไม่ได้หยุดเลยนะ ช่วงนี้ครับ งานมีตลอดครับ รถไถใหญ่ก็จอดอยู่บ้าน เกือบทุกทีมงานครับ ไม่กล้ามาลง ถ้าลงก็มี ใส่เหล็กด้านข้างครับ ล้อเหล็กด้านข้าง อันนี้ไม่มีจม เนี่ยเหลืออีกนิดนึงครับด้านข้างตรงนี้ครับเดี๋ยวก็กลับลำมา นี่ครับฝนเพิ่งหยุดตกนะดูครับน้ำไหล น้ำเยอะมาก ปีนี้ชาวนาจะทำงานลำบากครับทำนาลำบากมาก พอยังกลับแล้วบอก เรืออ๋อเรือคลาด เพราะว่าเรือแปลว่าคลาดนะ ภาษาเขมรครับ โอ้คุณตานี่สู้จริงเลยเว้ย อันนี้วานแล้วบ่
ไม่ได้นี่ยังไม่ได้วางเลย
อันนี้วานยัง
ยังเลย
อ๋อคลาดก่อน
นี่ก็วางอย่างนี้แหละ
อ๋อคลาดเสร็จก็วานเลยบ่
ไม่ นี่ก็วางก่อนวางเสร็จแล้วก็คาด
อ๋อ
อันนี้ก็เหมือนกันนี่แหละ
อันนี้วานแล้วบ่
อันนี้วางเสร็จแล้ว
อ๋ออันนี้คลาดตัวนี้ต่อ
คาดตรงนี้ต่อคาดตรงนี้ต่อคาดตรงนี้
อ๋อ
ได้
โอ้สองผาน เนี่ยต้องเอาดินออกก่อน ตัวนี้หว่านเสร็จแล้วครับ พอหว่านเสร็จแล้วก็คลาดต่อเลยตรงนี้เพิ่งไถเสร็จนะไถเสร็จก็จะหว่านแล้วครับหว่านเสร็จก็ <laughs> ทำการคลาดต่อเลยครับ นี่แหละคลาดเขาจะประมาณนี้ครับ ฟันนี่ไม่ต้องนับเลยครับเยอะแยะ
เอ็มมาในกล้อง
ไปอันนี้พ่อเขาที่หนึ่งครับลูกเหนื่อยแล้ว โอ้เสียงเพราะมากครับปัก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  เฮ้ยจอบจอบ ลงตรงไหนวะเนี่ย นี่แหละกระบวนการสุดท้ายครับคลาด ไปได้มันต่ำบ่ โอ้
มาเนี่ยโม ผมโนวิ่ง
อันนี้ปรับระดับได้ครับมันต่ำเกิน อ๋อมาอยู่ฝั่งนี้เลย ถ้าอยู่ฝั่งนี้มันจะสูงว่ะ โอเคป่ะ อ๋อ เร่งแดงๆเลยแล้วก็วิ่งตามอ่ะ เร่งแดงๆ แดงๆอีก วิ่งตามแล้วทีเนี้ย <laughs> เนี่ยวัยรุ่นมันต้องอย่างนี้เลย ต้องเร่งแรงๆครับเพราะว่ามันค่ำแล้ว เดี๋ยวก็เรียบ ปกติเขาจะมา 3-4 คันนะ อันนี้มา2 คันเอง อ๋อนี่ทางขึ้นทางลงเขาตรงนี้เองครับ เฮ้ย นี่หวานเรียบร้อยแล้วคลาดก็จบเลยครับ ก็ใช้เวลา น่าจะ2 รอบ ก็เหนื่อยเหมือนกันนะ สำหรับคลิปนี้เราก็ ขอจบเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ